สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะ วันนี้มาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ฝนยังชุกอยู่นะคะ หลายพื้นที่และกี้จะเช็คพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักของกรมอุตุนิยมวิทยาให้ ไปรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักในระยะนี้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจ้ะ ก็ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ เรามาดูพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักที่กรมอุตุนิยมวิทยาให้ไว้ค่ะ เริ่มที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน ตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี สระแก้ว ตราด ระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ จังหวัดอื่นมีโอกาสตกหรือไม่ มีโอกาสนะ เมื่อกี้เป็นเพียงพื้นที่ฝนตกหนัก เสี่ยงฝนตกหนักค่ะ มาเช็คทีละภาคกันเลยนะจ๊ะว่าจังหวัดไหนมีโอกาสบ้าง ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสจ้ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเน้นที่จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี อยุธยา สระบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด และสารคาม อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนอง พังงา และกระบี่ กระบี่ลงมาคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภูเก็ตขึ้นไปคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง เน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ จบข่าวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะตกหรือยังหรือยังไม่ตก หรือไม่เคยฝนตกเลยมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกับ Tida Channel ได้ อย่างน้อยๆก็ได้ระบายได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย